ปรางกัญญ์ณรัณโพสต์รูปคู่กับเจษแต่ถูกชาวเน็ตแซะแรง ไม่เปิดตัวคบกันเลยขยับตัวทำอะไรก็เป็นประเด็นไปหมดสำหรับนางเอกสาวคนสวยปรางกัญญ์ณรัณ ที่ตอนนี้กำลังมีผลงานละครเรื่องบุหงาส่าหรี ประกบคู่กับพระเอกเจษเจษพิพัฒน์ก็ไม่วายถูกโยงดราม่าเป็นมือที่สามที่ทำให้คู่เขาต้องเลิกกันแม้ว่าเวลาต่อมาหนุ่มเจษเจษพิพัฒน์จะออกมาให้สัมภาษณ์ว่าการเลิกราครั้งนี้กับสาววิว วรรณรทไม่ได้มีมือที่สามมาเกี่ยวข้องและความสัมพันธ์กับสาวปรางก็เป็นแค่เพื่อนร่วมงานกันเท่านั้นล่าสุดสาวปรางก็ได้ลงคลิปเบื้องหลังเพื่อโปรโมทละครกับฉากสวีทใต้น้ำพร้อมกับแคปชั่นว่า อะ เอาเบื้องหลังฉากลงใต้น้ำวันนี้มาฝาก บุหงาส่าหรี อี พี สิบ วันนี้ละครสนุกไหมและแน่นอนค่ะว่าหลายคนก็จิ้นกันสนั่น เคมีดีงามกับคู่นี้ ขณะเดียวกันก็ได้มีคนเข้ามาคอมเมนต์แซะว่า ไม่เปิดตัวกันเลยล่ะว่าคบกัน จะมาพูดว่าเพื่อโปรโมทเพื่อละคร เรื่องอื่นไม่เห็นจะโปรโมทเยอะขนาดนี้ซึ่งแฟนๆของสาวปรางก็ไม่ปล่อยผ่านค่ะ แห่ปกป้องเธอจำนวนมาก พร้อมกับสวนกลับว่า ทำไมเรื่องอื่นจะไม่ลง ลงเยอะแยะ ช่วงที่คู่กับพี่ปั้นจั่นก็จิ้น ไม่เห็นหรือตั้งใจจับผิด ตอนเขามีแฟนเขาก็ลงรูปกอดกับคนอื่น จนเป็นคู่จิ้นเลย บางคอมเมนต์บอกว่าแล้วเป็นอะไรเอ่ย เขาจะคบกับใครก็เรื่องของเขาค่ะ ชีวิตเขา แกไปพักก่อนจ้า บางคอมเมนต์บอกว่าเก็บกดเหรอคะ กรี๊ดมันออกมาค่ะ กรี๊ดเป็นต้นค่ะ